บดินทร์ใช่ไหม
บดินทร์
บดินทร์ฟอร์มดี
ไงบ้างเห็นฟอร์มเป็นไงบ้าง
บดินทร์ฟอร์มดีเมื่อวานนี้ฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีมากแล้วก็ยัง
อ่า
ถ้าระดับบอลอาเซียนผมว่าถ้าริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็เรียกใช้งานบดินทร์ได้
อืม
เอาไปได้ครับ
อืม
แต่ว่าก็อยู่ที่อิชิเพราะว่าอิชิเขาเป็นโค้ช
ครับ
ถ้าในมุมมองของนักวิจารณ์หรือว่าแฟนบอลดูแล้วเนี่ยโอเค ใช้บดินทร์ได้ถ้าบอลอาเซียนมีลูกเก๋าลูกประสบการณ์
ครับ อืม อืม
นะครับฟอร์มดีถือว่าถือว่าโอเคเลยเมื่อวานนี้แต่ว่าก็ต้องปรับในเรื่องของการจบสกอร์
อืม <laughs>
นะครับสำหรับบดินทร์ ผาลา
เออเมื่อวานพี่ต้อมบรรยายเห็นทางฝั่งซ้ายมันไหมเควินบดินทร์มัน
อ่า มัน คือคือผมว่านะถ้าสองถ้าสองท่านเนี้ยทั้งเควินกับบดินทร์เนี่ย
เอออ่า อ่า
ถ้าเขาเข้าฝักหรือว่าสภาพร่างกายสมบูรณ์เนี่ยผมว่า
เออ
เมื่อวานเนี้ยก็ก็มีปั่นป่วนแต่ว่าช่วงต้นเกมจะขึ้นทางขวาเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าไปเน้นที่อัสนาวี
อืม อืมอืม
ดูแล้วเนี่ยทางซ้ายเนี่ยน่าจะน่าจะเรื่องของสภาพร่างกายแล้วอย่างที่ปั๊บบอกคือเตะทีจริงๆแล้วไปดูโปรแกรมท่าเรือ
อืม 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 โอ้โห
เยาวชนถ้วยไทยลีก
ใช่
เอ ซี แอล ทู ไทยลีกอ่ะมี
อืม ใช่
บางทีก็มีเกมอีกกลางสัปดาห์มีตลอด
ใช่ ใช่ใช่
นะครับแน่นอนเรื่องของ squad ทีมแล้วก็เรื่องสภาพร่างกายแล้วก็ยิ่งรู้อยู่ว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาบ้านเราอ่ะ
อืม
มันไม่มันไม่ได้ทัดเทียมกับบอล ลีกต่างประเทศในยุโรปอ่ะ
ครับ ครับ
นะครับมันทำให้เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยมันก็มีปัญหาเป็นธรรมดา
ใช่ใช่
นะครับอ่ะแต่ก็เดี๋ยวดูกันต่อครับสำหรับ การท่าเรือนะครับว่าจะมีติดไม้ติดมือสักถ้วยไหมแต่เมื่อวานนี้ที่คุยกันก็
อืม
อยากให้ท่าเรือเขาติดสักถ้วยหนึ่งอ่ะ
อยากให้ได้แชมป์
เอ ซี แอลทู ถ้าเน้นๆหน่อยก็
มีโอกาสไหม
มีโอกาส
แล้วพวกพวกชุนบุกนี่เขาแข่งไหมนะพวกเมือง
ชุนบุกผมว่าเขามีหลุดนะ
อ่า
จะดูเกมกับเซลังงอ
อ่าอ่าอ่าอืมอืม
อ่ะมีหลุดนะแต่ต้องดูว่าสถานการณ์จำจำไม่ได้แล้วต้องดูว่าสถานการณ์ของชุนบุกตอนเนี้ย เขาตกชั้นหรือเปล่า
อ่า
อ๋อ
อ่าชุนบุกอ่ะถ้าจำไม่ผิดตอนเนี้ยเขาเป็นทีมดังแต่ว่าเขาต้องไปหนีตกชั้นนะเขาไปอยู่ในโซนที่ต้องเพย์ออฟตกชั้นนะผมจำไม่ผิด
อืมอืม อืม เลยอาจจะไม่เอาเท่าไหร่
นะครับฉะนั้นเนี่ยใช่ฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เขาอ่ะอาจจะไม่เอาแต่ว่า เดี๋ยวต้องไปเจอพวกตะวันตกใช่ไหม
อืมอืม
นั่นแหละตัวแปรอยู่ตรงนั้น
อืม
นะครับแต่ก็อยากให้ท่าเรือหรือว่าสโมสรจากไทยอ่ะไปได้ไกล
อืม
นะครับใน เอ ซี แอล ทู นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน
ตกชั้นตกชั้น
ตกชั้นใช่ไหม
นาน
ตกชั้นอยู่อันดับสิบ
อ่าล่าสุด
โอ้โห
จากสิบสองทีม
ไม่เหมือนเขามันมีเป็นเพย์ออฟไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่เขาอยู่เขาต้องไปเพย์ออฟกับแดกู
อืม
เออ
แต่ต้องดูก่อนว่าจะเพย์ออฟได้ยังไง
อืม
อืม
นะครับส่วนอ่าเอฟเอคัพเขาก็ตกรอบไปแล้ว
อืม อ่า
ตกรอบไปแล้วไทยลีกเนี่ยก็ต้องเร่งต้องเอาเดี๋ยวจับปลาสองมือก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมล่ะครับพูดกันตามตรง
คือ
แล้วเหลือลีกคัพอีก
เออ
อ่าลีกคัพ
สามเกมไอ้ยสามถ้วยเอ้ยเขาบอกตอนแรกบอกท่าเรือจะเอาทุกถ้วยอ่ะแต่พอเป็นไงพอเอาทุกถ้วยมันกลายเป็นเป๋เลยคือไม่สามารถจะ
อืม
rotate นักเตะได้หรอกคือก็ใช้ชุดเนี้ยบดินทร์เควินอัสนาวีใช้ชุดเดิมๆลงหมดมันก็ล้าอะเออ
อืม อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ